สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปท่องตำหนักอนุโมทนาบุญค่ะ ด่านจิ่วยางกวน 9981 ด่าน แม้ไม่อาจไปหาข้อมูลได้ทั่ว แต่ก็ได้เลือกด่านมาเล่าโดยละเอียด เพื่อโน้มน้าวให้ชาวโลกได้รู้ว่ามีสถานที่นี้ ผู้บำเพ็ญต้องตั้งหน้ามุ่งสู่หนทางธรรมะ อย่าปล่อยให้นิสัยอารมณ์ทางโลกบดบังทำให้ตกต่ำ ถึงตำหนักอนุโมทนาบุญมีประมุขเซียนจินคอยต้อนรับ บริเวณตำหนักใหญ่โตโอฬารเซียนอาวุโสมากมายผ่านเข้าออกขวักไขว่ประมุขเซียนจิน ตำหนักอนุโมทนาบุญนี้ ทุกวันนี้จะมีผู้บรรลุธรรมนับพันนับหมื่นผ่านไปมา มีเซียนจิน 12 พระองค์จัดการดูแล เซียนจินแต่ละพระองค์ต้องดูแล 12 พระตำหนักย่อย ในตำหนักอนุโมทนาบุญจึงมีตำหนักย่อยรวม 144 ตำหนัก ผู้ที่เพิ่งมาถึงตำหนักอนุโมทนาบุญเราจะต้องตรวจสอบสมุดบาปบุญแต่ละข้อของเขา แล้วกำหนดมรรคผลตามบุญกุศลของเขาว่าอยู่ขั้นไหน จากนั้นเซียนจิน 12 พระองค์ ก็จึงค่อยรายงานมาอย่างเราในวงเล็บประมุขเซียนจิน เราก็จะถวายรายงานนำผู้นั้นขึ้นสู่สุทธาวาสแดนสุขาวดีอันสงบอิสระและวิเศษจนไม่อาจบรรยาย บางพระองค์แม้จะบรรลุอริยฐานะแล้ว แต่ตั้งใจจะสร้างบุญฉุดช่วยผู้คนอีก แล้วกลับลงไปเกิดใหม่
เมื่อกลับขึ้นมาครั้งนี้ เราก็จะตรวจสอบรากฐานเดิมของท่านว่าไปจากอริยฐานะระดับใด การลงไปสร้างบุญครั้งนี้หากกุศลผลบุญไม่เพียงพอแก่ระดับเดิม เมื่อกลับขึ้นมาก็จะอนุโลมให้ขึ้นไปอยู่ในระดับเดิมก่อน บุญกุศลที่ไม่ครบถ้วน อนุญาตให้เพิ่มเติมได้ในภายหลัง แต่หากเมื่อลงไปเกิดใหม่แล้ว ได้สร้างบุญกุศลใหญ่ เมื่อบรรลุขึ้นมาใหม่ จะได้เลื่อนพระอริยฐานะอีก3ระดับ หญิงชายจะได้เช่นกัน รวมความว่าจะกำหนดมรรคผลตามบุญกุศลที่สร้างมา และกำหนดฐานบัลลังก์บัวตามมรรคผลนั้น หากปรารถนาจะบรรลุจะต้องกวาดล้างนิสัยอารมณ์ ความเคยชินทางโลกีวิสัยออกไปให้หมด เช่นนี้จึงจะบรรลุจริง พระพุทธอาจารย์จี้กงประทานบทสรุป เรื่องของโลกทิพย์เป็นนามธรรมที่ไม่อาจจับต้องได้ เป็นไปตามจิตสัมผัสของแต่ละคน โดยเฉพาะสมัยที่วิทยาศาสตร์เฟื่องฟูในขณะนี้ ยิ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน สวรรค์และนรกที่จริงอยู่ในใจของตนเอง บุญและบาปก็เป็นไปตามที่จิตกระวัด พระอนุตตรธรรมมารดาเจ้าทรงเมตตาสงสาร ประทานวิถีอนุตตรธรรมลงฉุดช่วยทั่วดินแดน น่าเสียดายที่ผู้ศึกษาธรรมมีมากดังฝูงปลา แต่ผู้รู้แจ้งประจักษ์ในมรรคผลกลับหาได้ยาก ดังเขากิเลน สาเหตุคืออนุสัยและนิสัยไม่ดีงามทางโลก แก้ได้ยาก จึงไม่อาจบรรลุจริงได้ เบื้องบนทรงเล็งเห็นเหตุนี้ จึงได้โปรดจัดตั้งจิ่วหยางกวนขึ้นเป็นการเฉพาะ เพื่อกำราบพุทธบุตรผู้บำเพ็ญให้ได้ขัดฝนนิสัยไม่ดีงามเสีย ที่จิ่วหยางกวนเพื่อจะได้เพียบพร้อมสมบูรณ์ เมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้จงสำนึกในความผิดที่แล้วมา เพียรสร้างบุญกุศลก็จะอาจบรรลุได้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ